เก้าจุดเก้า ครับผม สวัสดีครับผมขอสวัสดีพี่ๆนาๆเพื่อนๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับรวมถึงผู้ใหญ่ในวงการตกปลาทุกๆท่านตัวนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ Fishing Moshi V สอง Channel ที่มีกู้อย่างที่ช่องรักบอมีนะครับผมสำหรับในที่ V สอง คลิปนี้นะครับผมปาทุกท่านเนี่ยมาเล่นชิงหลิวกันนะครับผมณหมายธรรมชาติอ่างเก็บน้ำสปกนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้ไปลงบ่อเหมาตั้งใดนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็คือ ตังค์บ่ค่อยมีนะครับก็เลยว่าเอออาศัยว่ามาเล่นหมายธรรมชาติดีกว่านะครับแต่ว่าในนี้ในทริปนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเป็นชิงหลิวนะครับอันนี้ก็คือชุดชิงหลิวของผมนะครับ อ่ะ เป็นระยะ สี่จุดห้า นะครับผมแล้วก็ถาดอาหารพร้อมเก้าอี้ใหม่นี่ครับนะ เก้าอี้ใหม่ของผมเลยนะสำหรับเก้าอี้ตัวนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากบัตรแต่งเต้าผู้เฝ้าขนมนะครับผมซื้อให้เป็นของขวัญในวันครบรอบการคบกันเป็นที่ผมดีใจขนาดเลยนะสำหรับทริปนี้นะบรรยากาศด้านข้างนี่ก็จะ อุกหน่อยนะครับนะนะเต็มไปด้วยดอกหญ้าเวียงวายง่ายวะง่ายเหรอ
แย่ปืนนกไส้
หญ้าปืนนกไส้เออปนหองอย่างอั้นนะครับผมในทริปวันนี้เนี่ยมาตัวน่ารักครับอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
วันนี้น่ารักเนี่ยนั่งเล่นเป็นระยะ อะไรเอ่ย
สามเก้าครับ
สามเก้านะอยู่กันในน้ำเลยนะครับผมเป็นบัลลังก์นะ
มานั่งในน้ำเลยนะครับ
อ่าส่วนนี้นี่นี่ก็คือชุดของเราเลยเอ้ยวันนี้เราจะเอาชุดหน้าดินกันน้อยนี่มานะครับนี่เอาอยากกันหน้าดินน้อยเนี่ยให้วางไว้นี่เลยนี่ให้วางไว้นี่เลย นี่ นี่เอาไว้ เออเพื่อเพื่อมันหมานนะ คือเราต้อง ลองไว้นะครับอ่าประมาณนี้อ่าฮะนี่เราจะเอาหน้าดินไว้อย่างนี้เลยนะครับ เผื่อมันหมานนะครับผมสำหรับเหยื่อนะเหยื่อที่ใช้กันในทริปนี้เนี่ยก็บอกว่าจะเป็นเหยื่อชิงหลิวหรือว่าเหยื่อหน้าดินนะครับเราก็จะใช้เป็นเหยื่อพิษคาดที่เราได้ทำการอ่าสร้างกันขึ้นมาในทริปที่แล้วนะครับผมวันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะไปเริ่มเบ็ดปลากันแล้วนะครับเป็นไปได้ตามคอนเซปต์ของช่องเราเอามาลองให้หู เอามาดูให้หัน เอามาลองก่อนพอให้มันหมดวัน แล้วเราก็ปากันไปลากมันขึ้นมาครับผมกับทริป วี สอง ในทริปนี้อยู่กันยาวๆจนถึงเมื่อคืนครับผมแล้วก็ที่ขาดมาได้เลย
สวัสดีค่ะ
มาแต่งเต้าผู้เฝ้าขนมของเราวันนี้มาแต่งเต้าจะได้รับหน้าที่ดูแล
เป็ดหน้าดินเจ้า
เนี่ยจ้ะ
ตาต้องหมานแน่นอน
เยอะ ไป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 แต่งเต้าแต่งเต้า นะเดี๋ยวเพื่อจะทำชุดหน้าดินที่ตัว แล้วก็จะคว้างให้ เปิดโอกาส มันจะหน่อยไปรับเฮ็ด
มันมาเห็นอันนี้
เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวฝากไปเราได้เสีย เออบอกเขาไปเอาเมื่อคืนดีกว่าเนาะครับ เฮ้ยอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยเอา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  เออโอ้ได้ได้มีก่อนมีก่อน มีก่อนมีก่อน
เบาส่งเนาะ
โอ้ นะ ไปซ้ายไปซ้าย
อืม
โอ้ย โอ้ยโอ้ยแตกแล้วจ้า
ปลาสลิด
ตัวแรกตัวแรกประมาณจ้าตัวแรกแล้วครับผม สเด็จไซส์งามๆสเด็จโตนะตัวนี้ลายงามขนาดครับนะ ไอ้ โอ้ ตะกี้หอยเต้าอ่ะตึกเลยเกือบแล้วครับมันมันมัน มันปะน้องห้องปะปี้ให้คือดีห้องมาดูปี้พี่น้องอีกอะ เปิดเปิดประเด็นมาดีครับเปิดประเด็นมาดี
อ๋อมีต่อกันเตอะ
มีลูก ว่าไดว่าไดไอ้ว่าได
โอ้ยแตะแตะแตะ
ว่าไดว่าไดเอ้อเออ
โอ
ได้ไอ้เล่น แล้วแล้วแล้วพี่จะขึ้นมาพี่อยู่ไหน อ๋อพี่ขึ้นมาพวกอุ้ยใช่ใช่เออเออเอาเลยเอาเลย
เอาไปแล้ว
ไม่ก่อนไม่ก่อนไม่ก่อน
นี่ก็
ไม่ก่อนไม่ก่อนไม่ก่อนไอ้ไอ้เต้าโดนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เต้าโดนพี่ ครับพี่ ครับพี่ขอบคุณครับพี่
หมุนมาติ้วติ้ว
เอ่อ
เอ้ย
ไอ้เต้าซัดซะไอ้
เขาเออ
ไปเอาเว้ย
นี่เจ้าปลาสร้อยไซส์งามๆกินหน้าดินเจ้า <laughs> ปลาตัวแรกหมานหมานหมาน
ฮะฮะ เอาเลยไอ้ ลงหูบสองคนนี่ซับเลยนี่
เป็นวัวน่ะ ออกเส้นตรงนอกเหมือนเดิม
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไม่น้อยปล่อยเถอะ
โอ้ย มันเป็นอย่างนี้ ปล่อยมันจ้ะ
ไอ้น้อยลูกไอ้น้อยลูกถอยเลย ถ้ามันวิ่งเหยียดไอ้น้อยทิ้งเลย ถอยไอ้น้อยถอย ทำไม
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับฮัลโหลให้บอกแล้วให้อย่างเงี้ยคือพอเพราะว่าโดน เนี่ยมันถึงหวานหน้าดินเอาละครับนะแตกละ ทำสำเร็จจนได้ครับ หลังจากอยู่ไปประมาณชั่วโมงไปนะ อะไร มาครับ แตกแล้วครับผม เป็นเบอร์ไซส์งามๆงานชิงหลิวครับผม สารเหยื่อผิดคาดครับผมผิดคาดที่มันพลิกมากินนะเดี๋ยวลองจ้างดูครับนะนะ อ่า นี่ครับผมที่จ้างเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ เดี๋ยวลองจ้างดูเนาะ ผิดคาดครับ โอ้ นี่ครับ เก้าจุดเก้า ครับผมตีว่าตัวโลเนาะ ใส่งามๆครับ หมานหมานหมาน หมานกับน้องของป่าปี้ถ้าจึงดีห้องมาถึงปี้ถึงน้อง อยู่กันได้ยาวๆครับงานนี้ ต้องขอบคุณนั่นแหละครับกับแต่งเต้าฟ้าขนมนะ อยู่ไปกู้กันครับไปลุยกันต่อ ตีลงเนี่ยครับอาจจะลำบากหน่อยนะ อืมอืมมา มา มา ปากกระเด็ดเลย โดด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 อือ อะไร จ้า อืม มาเดี๋ยวนี้อยู่คนเดียวครับนะ รักปิ๊กบ้านนะส่วนมาแต่งเต้าบุ๊บว่าขนมก่อ ไปครับน้องพรนะครับผมน้องพรแค่มาแอวตัว บรรยากาศช่วงยามแรงครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีเลยนะ ว่า
อูมามิ
เออนั่นแหละดี โอ้กว่าจะดึงกว่าจะดึงมันออกได้นะ
ในห้อง
กว่าจะดึงสละออกได้พ่อ
โอ้เฉยตะกี้มันเจ๊ๆนะพอดีเลยอ่ะ
มาเฮ้เออไปต้องลงมาเลย เอพรเอาไปใส่ให้นักเสือล่ะ เอออีกอะนี่มาไปกู้ปี้ตัวหน่อยข้าวโพดด้วย
อาหารเจ๊เฉยปะ
เอพรสวัสดีผู้ชมก่อน ด้านโน้น เอาลี่เอาดิ
สวัสดีค่ะ
นี่ นะจะเอาไว้ทีวีหรอ ให้ตัวเขาดูนะพวกขี้ค้านดูแล้วนะจะไปเจ็บกันตายมั้งล่ะเดี๋ยวให้เอพรนั่งในตัวฮะ
โดน ลากลงมายังไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปยิงฟด
เอากำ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 
อยู่ก็ มันแน่อยู่อ่ะดูสภาพ
มันน่าอยู่ เฮ้ย
อยู่ก็
มันก็อยู่อยู่อยู่
ได้ก็
ได้
ว้า ว้าวโคตร Amazing ทุกท่านเข้าสู่เมื่อช่วงเมื่อค่ำนะเจ้าเนี่ยมาเดียวนี้เดียว ขอต้อนรับนะนะทุกท่านเข้าสู่ช่วงแมลงนะครับณอ่างเก็บน้ำสปกนะ นะตอนนี้นะครับบรรยากาศงามขนาดเลยนะ สำหรับชุดเบ็ดของเราก็ยังเงียบปิ้งกันอยู่นะครับเพราะว่าจะเป็นชุดหน้าดินหรือว่าชุดชิงหลิวนะหันบนท้องฟ้าตอนนี้ก็ครับนี่มันกำลังเปลี่ยนนะครับผมจากเมื่อวันเป็นเมื่อคืนนะทั้งๆที่ประเดี๋ยวเนี่ยเวลาพอจะสองทุ่มแล้วนะครับแต่ว่าอากาศนี่ก็ยังร้อนอยู่นะตอนนี้นะรักอยู่นี่นะครับผมยังตามหาปอป่าตะกลมตัวโตเหมือนยังเก่าเลยเจอยัง
ยังครับผม
ยังนะครับผมนี่ก็คือหลานสาวผมเองเอพรนะได้หวัดดีท่านผู้ชมไปแล้วนะครับแต่กี้ได้ฮื้อน้องพรอู้สคริปต์ จัดเมินเหมือนกันนะก็จะผ่านไปได้นะครับสุดท้ายก็ยังบัดรอเตือนนะตอนนี้บัดแต่งเต้าผู้ฟ้าขนมอยู่ด้านนั้นครับ นี่บัดแต่งเต้าผู้ฟ้าขนมกำลังดูเบสที่ผมอยู่นะส่วนชุดนาดีเราอยู่ตอนนี้อ่ะวันนี้นะน่ารักในช่วงเมื่อคืนนะเอาไอ้เลื้อยมานะฮะท่านใดสงสัยนะครับว่าไอ้เลื้อยมันคืออะไรนะเราจัดมาดิ นี่ครับผมมันคือไส้เดือนของเขานั่นเองนะเดี๋ยวเราจะลองเอาไอ้เลื้อยใส่ดูนะครับเผื่อว่ามันอาจจะมีโอกาสนะครับผมในช่วงเมื่อคืนนะ สำหรับทริปนี้ก็เป็นทริป วี สอง ครับง่ายๆครับนะท่านนะท่านใดที่ติดตามมาตลอดก็จะรู้ว่า วี สอง นี่มันเป็นทริปที่ไปเลยไปเถยนะครับผมแล้วก็จะได้เจอน้องพรจะได้เจอในทริป วี สอง เท่านั้นนะครับถ้ามีบ่าวมาจีบนี่เอาก่อน
มองได้
บ่ฮู้เตอเจ้าเอ้ยอีกะหลานอ้ายมันต้องอี หลังจากช่วงเมื่อคืนครับอ่ะเอาก็จำเป็นจะต้องมีไฟกันไว้นะครับ เพื่อส่องทุ่นนะครับนะนี่คือลักษณะของทุ่นผมนะอยู่ปุ่นนะนะเริ่มมืดแล้วนะฮะอาจจะพอกันบอกให้หันนะครับ นะมันก็เป็นทุ่นดอกน้อยๆนะครับ นะบรรยากาศก็เริ่มมืดเข้าไปเรื่อยๆแล้วครับอันนี้ก็ลองใส่ไส้เดือนดูนะครับในเมื่อคืนนี้อย่าใส่ไส้เดือนของครับ ไอ้ก็ อาหารของนะครับผมส่วนชุดข้างบนเนี่ยก็มีได้ลองกันหลายอย่างนะครับมีมันหมูตัวนะแล้วก็มีเหยื่อนะครับเหยื่อนี่ก็ใช้มาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผมมีออยพ่องมีอะไรอย่างพ่องนะครับก็เมื่อคืนเขาจะเล่นเป็นเม็ดไปเลยเนาะ ก็ค่อนข้างจะเหนียวลองลุ้นกันดูนะครับในช่วงตอนเมื่อคืนนี้ว่าในช่วงเมื่อคืนเนี่ยมันจะมีปลาจำพวกปลาดุกปลาอย่างเข้ามาก่อนนะครับเพราะว่า
ดึกดักกันไปเลย
ผมเขาก็บักเคยมาเมื่อคืนเมินแล้วนะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นงานหน้าดินนะครับตัวนี้เป็นงานชิงหลิวนะ เพราะว่าในที่ช่องของ V2 นะครับก็จะเป็นงานชิงหลิวนะครับเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าว่าเขาไปเบ็ดป่านะครับส่วนช่องลักเนี่ยเขาก็จะเป็นเกี่ยวกับงานอะไรอย่างเงี้ย หน้าดิน
หน้าดินเจ้า
อ่านี่คือ คอนเทนต์หลักๆของเรานะครับผม ไปดูกันต่อเลยครับลุ้นกันจนถึงเมื่อคืนนะ
ปืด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 ล้อล้อ ล้อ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 โอ้ย อือไหน ว่าแล้วมันต้องมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สีสี
ไปไหมไปไหม มันแล้วบานเบ้ย เจอแล้วไหม
อ๋อมันมา
อาหารอาหาร ไปไหนแล้วบอดี้
มันมาจะยืนบน
ออกมามามา
ขอบคุณครับไอ้นะ เธออยู่ไม่อยู่เฉยๆเลย
โอ้ย
ป่านินยามค่ำคืนครับผม แตกแล้วครับ นั่งแม่ บนค่ำกำลังได้บเดียว
น้องยังดีนะที่ได้อ่ะ เออกระชังไปไหนโอ้กระชังดูบะแห้งแล้ว โอ้ปล่อยไปไหนปล่อยปล่อยดีพิกบ้าน
หลุดแนมเห็นหรอบัม
เออ เออ มาไอ้ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้เก็บอ่ะ
ฮะได้ไหนล่ะ
โอ้ย
โอ้ย
เออ เนาะ
มันรู้ซองแรกซองแต่ได้ป่ะ
เออจบข่าวแล้ว ถึงเวลาแล้วเกม
อะไรอะไรสิเดือดกูอ่ะ
ผลงานรวมวันนี้ครับผมได้ปลาสะเด็ดนะ สามตัว นะครับ ปลาสร้อยสองตัวปลานิลใหญ่ตัวนึงนะฮะ อ่าผมก็จะเอา ปลานิลพลิกบ้านนะครับไปไป เออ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  โอเค โอเค อืมอืม ส่วนปลาหมูนี้นะครับคือน่ารักเนาะ น่ารักเพิ่นจะเอาปลาเสด็จไปจีครับ ครับผม เดี๋ยวเก็บขวงกำเนาะค่ำละ ไอ้เต้าเขาจะฟังปิ๊กครับเขาต้องไปยาการเนาะพูกตอนตีสี่นะ เดี๋ยวเก็บขวงกำแล้วไปเจอกันร้านก๋วยเตี๋ยว นัดบัดเดียวนี้นะครับเราได้เดินทางมาจนถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะถือว่าเป็นประสบการณ์แปลกใหม่สำหรับเรานะครับการที่ได้ออกไปลอง เบ็ดชิงหลิวในช่วงเมื่อคืนนะไอ้แตงเต้าอาจจะไม่ได้เบ็ดตัวเองนะครับมาแล้วก็หน้าดินนี่ก็กินนักกินดีเนาะ
กินดีอยู่จ้ะแต่ว่าไม่ได้ตัวละ
เดี๋ยว มันไม่ค่อยได้ตัวนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าในช่องรักของเราเนี่ยได้เรามีโอกาสเราก็ไปลงแบบนักๆนะครับสำหรับในงานหน้าดินนะสำหรับงานชิงหลิวก็ถือว่าเป็นแหมจุดหนึ่งนะครับที่น่าเล่นกันนะครับในวันที่วันนี้นะผม ครับไอ้ไดเต้านะครับก็ต้องขอลาจากไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมในคลิปนี้ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วพบกันใหม่ครับผม
บ๊ายบาย